เตียเซ็ยฮาเขาเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้นานแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าคนรุ่นใหม่อย่างเตียเซ็ยฮาเนี่ยเขาเติบโตขึ้นท่ามกลาง สิ่งที่เขาเห็นพ่อเขาสมเด็จฮุนเซนร่วมทำกันมา แล้วเตียบันเองเขาก็ได้รับตำแหน่ง พอๆกันหมายความว่าอาจจะเป็นรองแค่ฮุนเซนน่ะเขาก็ตำแหน่งเป็นสมเด็จเหมือนกันสมเด็จพิชัยเสนานะ แล้วก็ กษัตริย์สีหมุนีก็ให้ตำแหน่งนี้เขานะครับ ซึ่งเขาก็ดูเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วเขาก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมาก่อนแล้วก็ อยู่คู่บุญบารมีในพรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนมาถ้ายิ่งตอนนี้คุณทักษิณไปด่าสมเด็จฮุนเซนขนาดนั้นเนี่ย มันก็เห็นได้ชัดว่าเขาก็ประกาศศึก เป็นนัยยะเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเขาไม่ได้เล่น ปลายหีหลอกเรานะแต่ถ้าเกิดเขาโกรธกันจริงๆเนี่ย โอกาสที่สมเด็จฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต จะได้รับผลกระทบ การเมืองภายในก็มีสูงเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องของการเจรจาพรมแดนเนี่ยมันยุติลงได้ด้วยฝีมือของเตียเซ็ยฮาในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ฮุนมาเน็ตก็อาจจะ กระทบกระทั่งเรื่อง ฐานเสียงเรื่องความนิยมในกัมพูชาก็ได้การเมืองกัมพูชาเปลี่ยนเลย ประชาชนจะหันมาสนับสนุน สองพ่อลูกตระกูลเตียมากกว่าตระกูลฮุนเพราะว่าตระกูลฮุนบาดแผลมันเยอะแล้ว แล้วก็เรื่องความทรยศหักหลังเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นนะครับทั้งกับคุณทักษิณเองก็โดนทรยศหักหลังเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่คนในประเทศไทยที่จับตาความสัมพันธ์ของสองตระกูล ระหว่างตระกูลฮุนและตระกูลเตีย ซึ่งต่างก็มีบทบาทสำคัญในประเทศกัมพูชา อำนาจของทั้งสองตระกูลไม่มีใครยิ่งหย่อนไปกว่าใคร เพียงแต่ตอนนี้ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตถือไพ่เหนือกว่า และมีพลังอำนาจมากกว่าจนกลายเป็นข่าวลือสะพัดอย่างหนาหูในประเทศกัมพูชาว่า ขณะนี้ทั้งสองตระกูลกำลังจะฟาดฟันกัน โดยมีศึกเรื่องการแย่งชิงอำนาจเป็นตัวแปรสำคัญ คนในกัมพูชาเองรู้ถึงความสัมพันธ์ของสองตระกูลนี้ดีว่าไม่ได้แนบแน่นอย่างที่แสดงออกกันตามหน้าสื่อเผยแพร่ไปทั่วโลก แต่ความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลเหมือนจะค่อยๆขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่าขณะนี้ข่าวลือสะพัดหนาหูว่าสองพ่อลูกตระกูลเตียคิดการใหญ่จะโค่นล้มอำนาจสองพ่อลูกตระกูลฮุน ข่าวคราวเรื่องนี้ทั้งคนไทยและคนกัมพูชาให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากรวมทั้งจับตาทุกความเคลื่อนไหวระหว่างสองตระกูลว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งนักวิเคราะห์ชาวกัมพูชาเองก็เคยออกมาพูดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ และมีแนวโน้มว่าตระกูลเตียคิดจะทำการอย่างที่ข่าวสะพัดออกมาจริงๆ แต่สำหรับนักวิเคราะห์ด้านประวัติศาสตร์ อย่างอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอม ได้ให้ข้อมูลถึงความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจมาก
คือแน่นอนว่า เตียเซ็ยฮายเขาเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้นานแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าคนรุ่นใหม่อย่างเตียเซ็ยฮายเนี่ยเขาเติบโตขึ้นท่ามกลาง สิ่งที่เขาเห็นพ่อเขาสมเด็จฮุนเซนร่วมทำกันมา แล้วเตียบันเองเขาก็ได้รับตำแหน่ง พอๆกันหมายความว่าอาจจะเป็นรองแค่ฮุนเซนน่ะเขาก็ตำแหน่งเป็นสมเด็จเหมือนกันสมเด็จพิชัยเสนานะ แล้วก็ กษัตริย์สีหมุนีก็ให้ตำแหน่งนี้เขานะครับ ซึ่งเขาก็ดูเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่ะแล้วเขาก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมาก่อนแล้วก็ อยู่คู่บุญบารมีในพรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนมา แต่ทีนี้พอรุ่นพ่อเนี่ย เหมือนกับว่าก็ยอมเกษียณไปแต่ก็ยังต้องกุมอำนาจไว้เพราะว่าต้องดูรุ่นเด็กๆว่าจะบริหารราชการแผ่นดินยังไงก็จะเห็นว่าการสืบทอดของฮุนมาเน็ตก็สืบทอดจากนายกรัฐมนตรีฮุนเซนใช่ไหมฮะส่วนเตียเซ็ยฮายก็สืบทอดจากคุณพ่อเขาคือเตียบัน จากรัฐมนตรีกลาโหมเขาก็มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเหมือนกัน แต่ก็เราเห็นชีวิตของเขาเนี่ยเขาเป็นนักเรียนปารีสใช่ไหมฮะเขาอยู่เป็นนักเรียนนอก กลับมาเขาก็มาดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิก เป็นสส เป็นผู้แทนราษฎรของเสียมเรียบแล้วมาเป็นผู้ว่าการเมืองเสียมเรียบด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะคุ้นเคยกับคนไทยนอกจากพ่อเขาคุ้นเคยแล้วตัวเขาเองก็คุ้นเคยเหมือนกันเพราะว่าที่เมืองเสียมเรียบก็มีคนไทยอาศัยอยู่เยอะเป็นนักธุรกิจระดับชาติก็มีใช่ไหมฮะ รวมทั้งที่พนมเปญก็จะมีนักธุรกิจคนไทยที่ เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเขาเห็น สภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองของกัมพูชามาตั้งแต่แรกเริ่ม แล้วในฐานะที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเขาก็ขับเคี่ยวมากับสมเด็จฮุนมาเน็ตนั่นแหละ เพียงแค่ว่าเขานั้นยังไม่ได้ รับการโปรโมท มากพอ ถึงณตอนนี้เขาก็เป็นคนคุมกองกำลังทหารทั้งหมด มันก็เลยมีเสียงล่ำลือว่าเขาอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการเมืองกัมพูชาก็ได้ เพราะว่า โดยรากฐานแล้วเนี่ยความรู้ความสามารถเนี่ยก็น่าจะพอๆกันในเชิงเรื่องของต่างประเทศก็ดีหรือเรื่อง การทหารก็ดีและณวันนี้เขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม อีกขาหนึ่งก็คือเราก็เห็นว่าเขาก็เป็นผู้นำ เรื่องของเยาวชนด้วยเพราะว่าเขาก็มีกลุ่มก้อนความเป็นม็อบเกิดขึ้น ในสังกัดเขามากมายนะครับโดยเฉพาะที่เสียมเรียบกับพนมเปญเขาก็มี ผู้นำนักศึกษาหรืออะไรเนี่ยอยู่ในเครือข่ายของเขา อาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะอาจจะเห็นการเดินขบวนประท้วงรัฐบาลสมเด็จฮุนมาเน็ตในเร็ววันนี้นะ เพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ดี เรื่องของชายแดนเนี่ยสำคัญเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ประชาชนชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ใช้ของไทย นะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลไทยดำเนินนโยบายดีๆเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะทำให้สองพ่อลูกนั้นเขาถูกโค่นล้มง่ายๆก็ได้เพราะว่าถ้าเกิด สามารถมาจับมือกับเตียบันหรือเตียเซไฮได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องของการเจรจาพรมแดนเนี่ยมันยุติลงได้ด้วยฝีมือของเตียเซไฮในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
อืม
คุณมาเน็ตก็อาจจะ กระทบกระทั่งเรื่อง ฐานเสียงเรื่องความนิยมในกัมพูชาก็ได้ เพียงแต่ว่าต่อไปเราจะเห็นการเดินของเขาอย่างไรก็ต้องไปดูนโยบายของรัฐบาลไทยด้วย เพราะมันมีผลเหมือนกัน ถ้ายิ่งตอนนี้คุณทักษิณไปด่าสมเด็จฮุนเซนขนาดนั้นเนี่ย มันก็เห็นได้ชัดว่าเขาก็ประกาศศึก เป็นนัยยะเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเขาไม่ได้เล่น ปลายหีหลอกเรานะแต่ถ้าเกิดเขาโกรธกันจริงๆเนี่ย โอกาสที่สมเด็จฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต จะได้รับผลกระทบ การเมืองภายในก็มีสูง
อืม
แต่สองอย่างก็คือผลจากด้านเศรษฐกิจสังคม ของกัมพูชาณตอนนี้ก็คือ คนกัมพูชาก็ ที่ถูกให้กลับประเทศเนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง ความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ
งาน ค่ะ
ก็อาจจะ ทำให้เป็นฐาน ของเตเสหายก็ได้คือหมายถึงว่าทำให้ ต้องการโค่นล้มฮุนมาเน็ตก็ได้อันนี้เราก็ต้องไปดูระยะยาว อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องของ นโยบายเรื่องของปราสาททั้งหลายเนี่ย ความรับรู้ของชาวกัมพูชาก็คือเรื่องชาตินิยมเนี่ย ถ้าเตเซียไฮหรือเตียบันดึงความชาตินิยมกัมพูชามาที่ตัวเองได้แทนสมเด็จฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่ทำให้บัลลังก์ของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตสั่นคลอนแน่ มันอยู่ที่ว่าเขาจะมีฝีมือขนาดนั้นไหมนะครับแต่ถ้าเกิดปล่อยเป็นอย่างนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
สมมติเรายกเลิก MOU 4344 ได้เนี่ยผมว่าสองพ่อลูกนั้น มีปัญหาแน่นอน ครับ
อืมค่ะพี่คะพี่มองว่าเตียเซอฮากับคุณมาเนี่ยความสามารถความรู้มันไม่ได้ต่างกันเลย
ก็พอๆกันครับ แล้วเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยถ้าพูดถึงว่ากองทัพเขาก็คุมอยู่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งว่าเขามีพื้นฐานทางทหารมาจริงๆเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นกอง ผู้คุมกองกำลังทหารมาก่อน ฮุนเซนเป็นแค่นายกไง แต่เตียบันนี่ กลุ่มบังเหียนกองทัพมานานหลายสิบปี ฮุนมาเน็ตก็อยู่ภายใต้เตียบันมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นเตียเซไฮเนี่ยมันสายตรงมากกว่า ถ้าพูดถึงกองกำลังทหารที่จะนำการรัฐประหารหรือปฏิวัติโค่นล้มภายในได้เนี่ย มันอยู่ที่นโยบายของไทยด้วยนะ ว่านโยบายของไทยเนี่ยจะเป็นปรปักษ์กับฮุนเซน ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเตียเซไฮก็จะได้เปรียบ นะครับ เราก็สวดภาวนาขอให้รัฐบาลไทยยกเลิก MOU 43 และ 44 เท่านั้นเองผมว่าการเมืองกัมพูชาเปลี่ยนเลย ประชาชนจะหันมาสนับสนุน สองพ่อลูกตระกูลเตียมากกว่าตระกูลฮุนเพราะว่าตระกูลฮุนบาดแผลมันเยอะแล้ว แล้วก็เรื่องความทรยศหักหลังเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นนะครับทั้งกับคุณทักษิณเองก็โดนทรยศหักหลังเหมือนกัน
ค่ะพี่ถึงตอนนี้พี่ก็ยังยืนยันว่าเราจะเห็นความขัดแย้งที่มันเห็นได้เด่นชัดแน่นอนเร็วๆนี้ระหว่างเตียเซ็ยฮากับฮุนมาเน็ต
ครับผมเข้าใจอย่างนั้นมันอยู่ที่ว่ารัฐบาลเราจะเร่งปฏิกิริยานี้ไหม ว่าเราจะดำเนินนโยบายต่างประเทศยังไงและยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าถ้าแม่ทัพภาคที่2กั้นรั้วเนี่ย
อืม
แล้ว คุณมาเน็ตสั่งการไม่ได้ ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เตียเสียหายขึ้นมา
อืม
ผมว่าการรบที่ปราสาทตาเมือนมันจะมีส่งผลเหมือนกันในการเมืองภายในของกัมพูชา อันนี้มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทหารอาจจะถูกสั่งคือทหารเราถูกสั่งให้วางเฉย อย่าไป อะไรนะให้มีความอดกลั้นอดทนเพราะว่ามันอาจจะเป็นนโยบายทางการเมืองก็ได้
อืมค่ะ
ทำให้ทหารของเราก็อึดอัดมันจะมีเสียงคนมาบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่า รัฐบาลนี้อาจจะอยู่ไม่นานเพราะว่า คนไทยก็เริ่มจะทนไม่ไหวกับนโยบายที่แบบอย่างเงี้ยรัฐมนตรีกลาโหมก็ไม่มี คุณภูมิธรรมสั่งการก็ ไม่ให้ทำอะไรเลยหรือกระทรวงต่างประเทศวางเฉยเลยเห็นไหมกระทรวงต่างประเทศไม่เคยทำอะไรเลยนะตอนนี้
อืมเราไม่เห็นการขยับเลย
นิ่งเฉยอย่างเดียว ใช่ครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ